ในโลกที่ทุกอย่างมันแย่งความสนใจเราไปหมดเนี่ยนะครับหนึ่งในความท้าทายที่สำคัญที่สุดของคนที่เป็นผู้นำเลยก็คือ จะพูดยังไงให้คนตั้งใจฟังเราจริง ๆ คือไม่ใช่แค่ได้ยินผ่านๆนะครับแต่เป็นการฟังที่สร้างอิทธิพล แล้วก็ทำให้คนอยากจะเดินตามเราไปจริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันคมคายมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดในห้อง แต่คือคนที่ทุกคนอยากฟัง โอ้โห นี่คือแก่นของเรื่องเลย มันคือความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ระหว่างการแค่สร้างเสียงดัง ๆ ให้คนหันมามอง กับการสร้างอิทธิพลที่มันมาจากข้างในจริง ๆ
คำถามสำคัญมันเลยอยู่ที่ว่า แล้วเราจะพูดยังไงล่ะ ให้คนฟังเราตลอด โดยที่ไม่ต้องไปตะโกนแข่งกับใคร ไม่ต้องใช้เสียงดังเข้าสู้ นี่แหละครับ คือโจทย์ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้
ซึ่งเอาจริง ๆ คำตอบมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ มันซ่อนอยู่ใน 5 เทคนิคการสื่อสารที่ทรงพลังมาก ๆ ที่พวกนักพูดระดับโลกเขาใช้กันเป็นประจำเลย แล้วข่าวดีก็คือ มันเป็นทักษะที่เราทุกคนฝึกฝนกันได้ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกกันเลยนะครับ เทคนิคที่จะเป็นเหมือนกับรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ในการสื่อสารของเราเลย
นั่นก็คือกฎแห่งภาพรวมครับ หลักการมันง่ายนิดเดียวเลย คือให้เริ่มจากภาพใหญ่ที่ทุกคนรู้สึกว่า เออ มันเกี่ยวข้องกับเรานะ ก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยเจาะลึกลงไปในรายละเอียด คือหลายครั้งเลยนะครับ ที่ผู้นำเสนอไอเดียดีๆ แต่ไม่มีใครเก็ตเลย ก็เพราะว่าเขาขาดบริบทที่เชื่อมโยงกับคนฟังนั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหน ระหว่างการเดินเข้าไปแล้วโยนแผนงานให้ แล้วบอกว่าทำตามนี้ กับการเริ่มต้นด้วยการชวนคุยถึงปัญหาที่ เออ เราทุกคนก็เคยเจอเหมือนกัน มันเปลี่ยนจากคำสั่งที่ดูแข็งๆ น่าอึดอัด ให้กลายเป็นบทสนทนาที่ทุกคนอยากจะมีส่วนร่วมขึ้นมาทันทีเลยครับ
เยี่ยมเลยครับ นั่นคือเทคนิคแรกที่เน้นเรื่องการสร้างบริบทร่วมกัน ทีนี้เรามาดูกันต่อที่เทคนิคที่ 2 ซึ่งจะช่วยให้สิ่งที่เราพูดมันน่าสนใจขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย เทคนิคนี้เรียกว่ากฎแห่งความขัดแย้งครับ ฟังดูอาจจะแปลกๆนิดหน่อยนะครับ คือแนวคิดมันเป็นแบบนี้ครับ อย่าพยายามพูดอะไรที่มันราบรื่นหรือปลอดภัยเกินไป แต่ให้ลองสร้างแรงเสียดทานทางความคิดเล็กๆ น้อยๆ ด้วยการท้าทายความเชื่อที่คนส่วนใหญ่คิดกันก่อน ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ประเด็นหลักที่เราอยากจะสื่อสารเนี่ยมันโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนขึ้นมามากๆเลยค่ะ
อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ประโยคแรกที่ว่าเราต้องโฟกัสที่การสร้างแบรนด์ คือมันก็ถูกนะ แต่มันน่าเบื่อไปหน่อย แต่พอมาเป็นประโยคที่ 2 ที่กล้าพูดออกมาเลยว่า หลายคนคิดแบบหนึ่งแต่ผมเชื่อต่างออกไป โห มันแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมากๆเลยครับ และไอ้จุดยืนที่ชัดเจนแบบนี้นี่แหละ คือสิ่งที่ดึงดูดให้คนอยากจะฟังต่อว่า เอ๊ะ แล้วคิดต่างยังไงล่ะ โอเค พอเราสร้างจุดยืนที่น่าสนใจได้แล้วนะครับ เทคนิคที่ 3 เนี่ยจะเข้ามาช่วยให้ข้อความของเรามันทั้งชัดเจน แล้วก็ทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีกครับ
กฎ 1 ปัญหาครับ อันนี้เป็นกฎที่แบบว่าเรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ เลย นั่นก็คือ เวลาจะคุยกันเนี่ย ให้พูดถึงปัญหาแค่เรื่องเดียวพอต่อการคุยหนึ่งครั้ง เพราะการที่เราโยนปัญหาหลาย ๆ อย่างใส่คนฟังพร้อมกันเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วจะไม่มีอะไรเข้าหัวเลยแม้แต่อย่างเดียว มันคือการให้เกียรติทั้งเวลาและสมาธิของคนที่ฟังเราอยู่ด้วยครับ
อันนี้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าแค่เปลี่ยนจากการร่ายยาวทุกปัญหาที่มี มาเป็นการเลือกโฟกัสแค่เรื่องเดียวที่สำคัญที่สุดก่อนเนี่ย มันทำให้ข้อความมันชัดขึ้นมาทันทีเลย แล้วมันก็ยังทำให้คนฟังรู้สึกว่า เออ ปัญหานี้มันดูจัดการได้จริงนะ ไม่ได้ดูใหญ่เกินไป
พอเรามีประเด็นที่ชัดเจนแล้วก็โฟกัสแล้วเนี่ยนะครับ เทคนิคที่ 4 จะมาสอนวิธีดึงให้คนฟังอยากจะติดตามเรื่องราวของเราไปจนจบครับ
นี่คือกฎแห่งความน่าติดตามครับ อันเนี้ยเป็นข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยมากๆเลย คือการบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพูดตั้งแต่สไลด์แรกเลย ซึ่งมันเหมือนกับการทำลายความอยากรู้อยากเห็นของคนฟังไปจนหมดเลยนะครับ วิธีที่ดีกว่ามากๆเลยก็คือ การค่อยๆนำทางผู้ฟังไปทีละก้าวทีละก้าว คือการเปิดแบบ วันนี้จะพูด 3 ข้อ มันไม่ต่างอะไรกับการสปอยหนังตั้งแต่ต้นเรื่องเลย แต่พอเราใช้ตะขอเกี่ยวใจแบบในตัวอย่างที่2เนี่ยนะครับ มันสร้างความสงสัยขึ้นมาทันทีเลยว่า เฮ้ย อะไรคือเหตุผลที่คาดไม่ถึง และมันก็ทำให้คนฟังอยากจะติดตามไปจนถึงจุดสุดท้ายให้ได้เลยครับ
และแล้วก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่เอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลย เพื่อดึงความสนใจของผู้ฟังให้อยู่กับเราไปได้ตลอดรอดฝั่งเลยครับ
กฎ 2 นาทีครับ หลักการนี้มันมาจากความจริงที่ว่าสมาธิของคนเราในยุคนี้มันสั้นลงมากๆเลยนะครับ ถ้าเราพูดด้วยโทนเสียงเดียวท่าทางแบบเดิมๆ นานเกิน 2 นาทีเมื่อไหร่แล้วก็ เชื่อเถอะครับว่าคนฟังจะเริ่มหลุดไปทีละคนทีละคนอย่างแน่นอน
แล้วคำถามคือจะเปลี่ยนอะไรได้บ้างล่ะ ก็อย่างเช่น การปรับโทนเสียงสูงๆ ต่ำๆ การขยับท่าทางบ้าง สลับจากการพูดเฉยๆ ไปการเปิดภาพหรือกราฟให้ดู หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนบรรยากาศ จากการให้ข้อมูลที่มันดูหนักๆ ไปการเล่าเรื่องสั้นๆ คือแม้ว่าเนื้อหาจะยังเหมือนเดิมนะครับ แต่การเปลี่ยนจังหวะแบบนี้แหละครับ ที่จะช่วยรีเซ็ตแล้วก็ดึงสมาธิของคนฟังกลับมาได้เสมอ
และสุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องจำไว้เสมอว่าเป้าหมายของการสื่อสารในฐานะผู้นำเนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่เราได้พูดออกไปเฉยๆนะครับ แต่คือการสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้จริง ๆ
ซึ่งก็สรุปได้ดีมากด้วยประโยคนี้เลยครับ ผู้นำไม่จำเป็นต้องเป็นนักพูดที่เก่ง แค่เป็นคนที่พูดแล้วสร้างผลกระทบได้ก็พอ เพราะว่าความเข้าใจมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าคนฟังไม่มีใจอยากจะฟังเรามาตั้งแต่แรก
ดังนั้นผมเลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้เราได้ไปลองคิดกันดูนะครับว่าคำพูดแบบไหนกันนะ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไป ไม่ว่าจะในทีมของเรา ในองค์กรหรือแม้กระทั่งในชีวิตของเราเองก็ตาม